มันคือยาแบบว่า ยาแค้นของหนู เพราะว่าหนู
ตอนนี้กล้องพี่บอกว่า
โหลดไม่ได้
ต้องใช้แสงมากขึ้น เอาจริงๆเนี่ยดู นี่ดู
กล้องพี่ออสพังป่ะ
นี่ นี่ต้องใช้แสงมากขึ้น จริงๆด้วย นะเห็นไหม
หนูไม่ได้แย่ดิ
นี่อ่ะหาว่าผมโกหกอ่ะ ใช่ไหม
แหล่มากเลย
แม่
ใช่ไหม
ไม่กล้องมันแหล่แต่ว่าคนขาว
สรุปว่ากล้องพี่ออส
อืม
แม่หนูระบอน
กินไป
อันนี้เป็นยา
แล้ววันนี้จะมารีวิวยาฮักแพงนะครับ
อันนี้คือยาไซนัสกินอาทิตย์หนึงเบิร์ดและกลับไปกินยาภูมิแพ้ต่ออาทิตย์1
อืม อ๋อ
เดือนค่ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์เหรอครับ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
ฟังลำเพลินแล้วมันสะบันหัวใจฟังไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะคนละเพลง เซอร์ไพรส์จากคุณแม่ปอใส่
อ๋อ ขึ้นแทน
เดี๋ยวถ้าสมมติว่า
ไม่ได้ขึ้นแทน
ลองน้ำกันไปก่อนถ้าสมมติว่า ล่ำเรื่องจะป่าซีตุนแม่ รู้สึกว่าแม่สิบ่ค่อยมีเวลาแบบ
พัก
มันขึ้นฉากแรกไงลูก
มันเหนื่อย อืม
แม่ก็ต้องตอนดนตรีแด่แด่แด่ตอนนั้นเขาเอิ้นนี่ยังก่อนดนตรียังก่อน
อืม อืมอืมอืม
ดนตรี
ดิสโก้ ดิสโก้
ดิสโก้น่ะแด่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 แล้วมันก็ต้องฟ้าวลงมาแล้วก็ฟ้าวแล่นลงมาแล่นลงมามาขึ้นฉากกับพ่ออาทิตย์มาขึ้นตรงกลาง
อืม อืม ใช่ มันเหนื่อย
แม่อาจจะให้หนูยืนตรงจุดที่แม่ยืนก็ได้
แล้วแม่เดี๋ยวค่ะ
เอาแม่ก็ไม่ลองไง
เอา
ก็ให้หนูลอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แม่พูดถูกแล้ว มันไม่ได้พักเลยอ่ะแม่ต้องออกฉากแรกใช่ไหม
มันไม่ได้พักไงลูก
ถ้าหนูออกจำปาสีต้นเป็นถ้าหนูได้เป็นปทุมนาน่ะ หนูสามารถออกช้าได้ เข้าใจไหม
ออกซ่าเลยเพราะว่าหนูขึ้นทางบันไดเห็นปะล่ะ
ออก ใช่ แต่แม่ต้องออกมาเป็นตัวเอกไง ออกมากับพ่ออาทิตย์
แม่เล่นคันมือใด มีคันไทยหน้ามาลูกบกเปียกแม่ไม่ทันแน่นอน
อืม มันทุกอย่างมันจัดสรรไว้แล้ว
ก็ใช่ไง
หนูอยากลองกับแม่ แต่ว่ามื้อนี้แม่บอกว่า แม่มาขอยาแก้เสียงแหบกับหนูไปแล้วเพราะว่าเสียงแม่บ่มี
อยาก แล้วเอาแล้ววันนี้ขึ้นอะไรยังไง
ก็ ขึ้นน่าจะขึ้นกับแม่ค่ะ
แม่ขึ้นกับแม่ไหน
แม่ติ๋ม
ขึ้น
แม่ปีแม่แก้ม
ไม่ใช่ขึ้น มันมีลิฟต์สามตัวไม่ใช่เหรอ
23ตัวหมายถึงว่าคือให้น้องแบบ จอจอซอบซอไป
อ๋อ
จอพร้อมที่จะขึ้นเนี่ย
แม่
แต่ว่าแม่สิพยายามแบบ ทำให้น้องแบบกล้าแบบแข็งกล้าที่จะขึ้นก่อน
อืม อืมชุดอะไรใส่ชุดอะไรล่ะ
ชุดลำเพลิน
เหรอ
ที่พี่แอร์ตัดให้หนูวันนั้น
อ๋อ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 ไอชุดสีม่วง
ชุดเอื้อยแดนเซอร์เป็นสีอะไรคะแม่
สีส้ม
สีสวย
ของหนูคือพวกเขามี
ชุดเธอเนี่ยสวยที่สุดละจ้ะมันเป็นชุดลำเพลินแบบ
มันเป็นชุดบาร์บี้
บาร์บี้ลำเพลินสมัยก่อน
อ๋อแม่ถ้าเกิดว่า หนูอ่ะมีฉายาเป็นอัน สาวน้อยลำเพลิน
ไม่ใช่ สาวน้อยตุ๊กตาบาร์บี้ลำเพลินเจริญใจ
ไม่ใช่อันนี้พี่ก้อย ของหนูต้องเป็น สาวน้อยลำเพลิน
ไม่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 ต้องเป็นสาวแหล่ลำเพลิน
สาวน้อยลำ นักร้องเสียง
ถ้าสม
ปากะแงงฮักแพงวรัญญาพร
อะไรนะปลาอะไรนะ
ปลากระแยง
ปลา
ปลากระ
ปลากระแยง
กระแยง
แยง
มันฮ้องจั่งใดวะ
ปลากระแยงคืออะไร
ปลาขยงอะ
ผักขยง
นักร้องสาวเสียงปลากระแยงฮักแพงวรัญญาพร
เอ
<laughs> บอกพอยุดเลยค่ะ
อ พอยุทธได้ยินไหม นี่เราบอกพอยุทธเนี่ยพอยุทธกำลังซ้อมตลกอยู่เนี่ย
นักร้องสาวเสียงปลากระแยงฮักแพงวรัญญาพร
พี่ยอดละค่ะ นักร้อง
นักร้องสาวเสียงเหล่ฮักแพง
ไม่ผิด
วรัญญาพรใช่ไหม
นักร้องสาว
สาวเสียงเหล่ นักร้องหน้าเหล่
หนูต้องกินยาแล้ว
ไปห้องน้ำ
แล้วหนูไม่อยากกินยาแล้ว
ไปเดี๋ยวพาแม่ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำมันอยู่ทางใด
แม่เวลากินยาต้องกั้นหายใจบ่ค่ะ
ก็กินไปแล้วก็กลืนแค่นั้นแหละ
ไม่รู้แต่ว่ามีกินทีละเม็ด
เอาน้ำลงก่อนเอาน้ำลงก่อนแล้วป้อนยาลงแล้วก็กลืนแล้วก็เอาน้ำตามอีก
มีกินทีละเม็ด
มันมีอ่านเขาจะคอมเมนต์บอกหนูว่าเวลากินยาต้องกั้นหายใจ ถ้ากันมันสิลงเองได้บ่ค่ะ
มันก็
มันเทคนิคแต่ละคนแม่ลูก
กินทำไมมัน
แม่หนู
เอาลองดูลองดูเอาน้ำตา
มันเม็ดใหญ่ไหมค่ะ
มันก็กินปกตินะ
เอาทีละเม็ดแล้ว
บ่จะได้แม่นให้กินยากก็พร้อมกันไปเลย เอาน้ำลงก่อนแล้วเอายาลง
ถ้าหนูกินได้พี่ว่าต้องมีรางวัลให้หนู
ไม่ใช่ปกติถ้าพี่กินนะพี่ก็เอายาไปที่ลิ้นแล้วก็ดื่มน้ำลงไปเลย
เฮ็ดข้อโค้งๆเฮ็ดข้อกวางๆอึ๊บลงเลย
ฟองกวง
เออ มัน
เด้
เออนั่นแหละ
มันเหมือนกลืนเข้าไปอ่ะแต่มันก็ไม่ได้
ไม่เอาน้ำตาม
เออ
เออ
ข้อกวางๆอึ๊
กลืน
เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้น
บเลย เงยข้อขึ้นอึ๊บ
เงยขึ้นเงยข้อขึ้น
อย่าพุ่งนะอย่าพุ่งนะ
ขันออกดังมา2 เม็ดจ้ะนะ
กินอีกน้ำอีก
โอ้มีอีกตั้งเม็ดหนึ่งเบิ่งขานบางใหญ่
ไปเข้าห้องน้ำ
อันนี้คือยาปฏิชีวนะ
มาปฏิชีวนะ
เดินไปทาง
ตอนหนูอันเกิดอุบัติเหตุนะหนูกินอันนี้ประมาณ
อืม
3-4 เดือนกินต่อกันแต่ว่าหนูอ่ะมันเป็นเม็ดบางใหญ่เลยค่ะแล้วท่านี้แหละหนูเลยหักเป็นสี่ส่วนหนูมากิน
ทิชชู่แม่อยู่ไหน
แต่หนูบ่มักนี่มันคือปมหนูเลย
อุ้ยอันนี้สวยว่ะอยากได้ของพ่ออาทิตย์เนี่ย
กินกินไป
เหมือนของพี่ออสเลยป่ะ
นี่ยังก็แม่อะ
แห้งอยู่นี่
อ่าเขา MV มั้ง
ครูปอเรียกอะไรนะ
MV เปล่า
เดี๋ยวพาแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน ขอเต้นเด้อ ขอเต้นเด้
ไม่ข้ามเลยไม่ข้าม
มาบ่ล่ะ
กินไปกินไป
อืม
กินไป
อย่างไปทางไหนอันหน้าเวทีบ่ฮักแพง ห้องน้ำไหม
อืม
ไปทางไหน
ไป
เอาอยากขึ้นยังเหลือขึ้นเก่า
กินไป
อืม
เม็ดใหญ่
เร็วๆกลืน
แย่
จะทิ้ง กินให้หมดเนี่ยหลักฐานคาตาเนี่ย
ย้อน
กินเร็วๆอีกเม็ดนึงอย่าเราตัดภาพก่อน
เยอะ
ดื่มน้ำไปสิ
มันอันใหญ่ไหมคะ
ดื่มน้ำ อ่ะทุกคนครับเด็กน้อย
สั่นขาบนี่อย่าเฝ้าขาบนี่ อันนี้ไปก่อนขาบนะ
อืม
ปาดกินมือละ3 เทื่อหนูสิบ่อน
อืม อืมอร่อย
อีหลีเด้อค่ะไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ
ใช่พี่เวลาพี่เป็นอะไรอะพี่พยายามจะไม่กินยานะ
หัว
เอาจริงๆเพราะว่า ไม่รู้กินยาแล้วจะไปสะสมร่างกายไง ก็เลยไม่มักกินยาเท่าไหร่เฮ้ยทำไมมันดูได้เลยอะ ได้ละ น้ำวิเศษจงบอกข้าเถิด
มาหมุนพอ พ่อหนูกินยา
อ่ะชนชนชน
กินแล้วเสียงดีด้วยค่ะ
เออเสียงดีเหรอ นักร้องเสียงปลาแขยงฮักแพงวรัญญาพร
นักร้องสาวเสียงปลากระแยง
ปลากระแยง
ฮักแพงวรัญญาพร
เออนั่นแหละจัดไป
เสียงแหลมๆคือกันบ่
<laughs> เออ บอกพ่อยุทธด้วยนะ เป็นไงแซ่บ กินกินไปเถอะ
น้ำต้นหมากลายค่ะแล้วไม่เห็นหลาย
อุ้ย
รถก็เศร้าพอดี
อืมดีดีดี อ้าวคลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็จบไปแล้วนะครับกับนักร้องเสียงปลากระแยง
ปลากระแยง
ปลากระแยง ฮักแพงวรัญญาพร เออโทรหาลีโอหน่อยคิดถึงลีโอ
โอ้
ลีโอยังไม่ลงคลิปลีโอเลยอ่ะเอาแค่นี้ก่อน
น้องน่าจะไม่บ้างค่ะ
ว่างว่างสิเขาว่างสลับพี่ตลอดแหละ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ